สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ อุปสรรคของการเปลี่ยนคอร์ด สำหรับคน ที่เล่นกีตาร์เริ่มต้นอันดับแรกเขาก็ต้องไปหัดจับคอร์ดใช่ไหม มันจะมีเรื่องของการดีดมือซ้ายมือขวาบางทีคอร์ดบางคอร์ดเนี่ยเรายังเรียงนิ้วอยู่เลย นะครับต้องจับ C บางคนเออ C ค่อยๆเพิ่มไปทีละนิ้วพอหัดจับทีละนิ้วได้ให้หัดจับติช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 ทั้งหมดเนี่ยเอาอยู่กับที่ครับ แล้วก็อย่างเงี้ยครับ ขึ้นลงขึ้นลงปล่อยจับใหม่อย่างเงี้ยทำเล่นๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็คล่องขึ้นเองนะครับ A minor พอ หัดเรียงนิ้วจำตำแหน่งได้เนี่ยไม่ต้องเรียงแล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับอันนี้คือการแก้ไขอันที่หนึ่ง นะครับคอร์ด D minor เนี่ยบางคน นี่ หรืออาจจะหาช่วงต่อครับ C แต่ละคอร์ดมันจะมีช่วงต่ออ๋อ C ย้ายนิ้วนิ้วเดียว นะครับอ๋อ A minor มา D minor อยู่ข้างบนลงมาข้างล่างแยกออก อย่างเงี้ยครับพยายามหาทริคไปของตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อแก้ไขปัญหาอุปสรรคเรื่องของการช่วงต่อระหว่างคอร์ดนะครับ สำคัญ นะครับตอนนี้ D minor อ๋อ D minor อ๋อนิ้วนี้อยู่ที่เก่า นี่เลื่อนเข้าไปเนี่ยเอาข้างบนเข้ามาอ๋อ จี เซเว่น มา C ก็คือ หดจากข้างล่างมาข้างบนอย่างเงี้ยครับ อันนี้รวมถึงคอร์ดในอนาคตทั้งหลายแหล่ด้วยสมมติจับ จับ F อ๋อ F ทาบสองเรียงขึ้นไปนะสลับนิ้วทาบสองนิ้วเข้าไปสลับนิ้วพอจับได้ปุ๊บ พยายามปล่อยจับเลยครับบอร์ดช่างมันติชติช ค่อยๆใช้ความพยายามไปทีนี้นะ ผมมีเรื่องของการทริคหัดจับเรื่องของการทาบน่าจะเคยลงมาแล้ว นะครับพอทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเนี่ยเวลาเราเล่นคอร์ดต่อกันสมมติผมเล่น C A minor F อ่ะ จี เซเว่น อย่างเงี้ยนะครับพอเราเล่นเนี่ยปุ๊บ แล้วช่วงต่อเนี่ยที่เราจะเปลี่ยนบางทีนิ้วมันต้องไปก่อนที่จะเป็นจังหวะ ที่หนึ่งของคอร์ดต่อไปสมมติคอร์ดละสี่จังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยครับถ้าเรามาเปลี่ยน สี่แล้วจะหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยเราไปเปลี่ยนยังไงก็ไม่ทัน เพราะนิ้วมันสั่งยังสั่งการไม่ค่อยคล่อง สอง สามเปลี่ยนให้คิดคำว่าเปลี่ยนตรงนี้เลย นะครับเปลี่ยนแล้วก็ย้ายนิ้วไปอย่างเงี้ยหนึ่ง สอง สามเปลี่ยนอึ๊บเปลี่ยนแล้วก็รีบหนึ่ง สอง สามดีดแล้วไปครับเสียงมันหายไปช่างมันแต่มือขวาเนี่ยต้องเดินให้มันตามจังหวะนะช้าก็คือช้าเลยหนึ่ง สอง สามเปลี่ยน หนึ่ง สองสมมุติว่า มือขวาไปแล้วมือซ้ายยังไม่ทันมือขวาต้อง ดีดไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ จี เซเว่น อ่าเออเออนี่ครับ ไปทันจังหวะ C ก็ได้ไม่เป็นไรแล้วก็ หดลงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยหดลงก็คือ C สมมติ C ไปละ จี เซเว่น หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนอ่าไปละ มือขวานี่ต้องไปละพอช่างมันอย่างเงี้ย อ่า A minor อ่ากลับมาที่ตัวอย่างที่คุยกันถ้าเป็น F ล่ะ เปลี่ยน F เงี้ยครับช่างมันแล้วก็ไปเงี้ย ฝึกฝึกคอร์ดชุดเยอะๆนะครับคอร์ดชุดทั้งหลายเนี่ยจะสุดท้ายจะรวมมาเป็นเพลงมือขวานี่จะสำคัญมากถ้าเริ่มได้เป็นเพลงแล้วมือขวามันต้อง ดำเนินไปสม่ำเสมอนะครับ อย่าได้ไหม นะครับ อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด นะครับ อย่าทำให้ คิดนะครับ ให้คิดว่ามีใจให้ อย่าบอกกับ ฉันว่าเธอเราสมมติเรียงอยู่เนี่ยก็ต่อไปเลยครับพยายามให้มือขวา เราร้องเป็นเพลงไปนิ้วนี่ปล่อยเท่าที่ทำได้เดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นเองตามธรรมชาติ นะครับพยายามหาหาทริคหาเคล็ดลับของตัวเองไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวก็จะเจอจุดที่ทำให้ตัวเองได้เร็วขึ้น นะครับเล่นแล้วมันต้องคิดด้วยไม่ใช่ปล่อยให้มันมันมีปัญหาก็ปล่อยมีปัญหาไม่ใช่นะครับ มีปัญหาก็แก้ในแบบของเราเองหาช่องทางเพราะนิ้วเกิดมาไม่เหมือนกันเลย นะครับ มือเกิดมาไม่เหมือนกันเลยบางคนนิ้วยาวกว่าผมตั้งเยอะนะครับอย่าคิดว่ามันเป็นอุปสรรคนะครับทุกอย่างไม่มีอุปสรรคเล่นแบบของเราไปเลยครับเล่นเป็นอย่างเดียวสำคัญคือต้องทำให้ได้ ถ้าเรามัวแต่รอนิ้ว เนี่ยมันก็ ถ้าเรียงทันก็รอดตัวไปอันไหนเรียงไม่ทันล่ะ งะ ยืดไม่ถึงนะครับ นะครับ นะครับพยายามเปลี่ยนชุบลงลงไปเลยนะครับ พยายามเปลี่ยนครับกดลงไปเลยเบี้ยวอ้าวเบี้ยวช่างมันนะครับช่างมันเบี้ยวช่างมันนะครับ F อ่าเบี้ยวช่างมันนะครับ อันนี้คือหัดดำเนินจังหวะให้สม่ำเสมอ อ่าลองดูครับลองหาช่องทางของตัวเองดูนะครับทุกอุปสรรคเริ่มต้นจากการเปลี่ยนคอร์ดนะครับเริ่มต้นทุกคนมีเหมือนกันหมด นะครับสำคัญกีตาร์ยังคงดำเนินด้วยมือซ้ายและมือขวาไปสม่ำเสมอไปเรื่อยๆนะครับเรื่องวันข้างหน้าถ้า เราสามารถแก้ไขปัญหาเล็กๆจากมือซ้ายขวาจากการเริ่มต้นของเราโดยทั้งหมดนะครับตัวนี้ได้วันข้างหน้าการแก้ปัญหาในจุดเนี้ยจะขยายผลไปเรื่อยๆนะครับเป็นในส่วนของการแก้ปัญหาเรื่องของ finger style ด้วยด้วย นะครับแล้วก็การแก้ปัญหาในการโซโล่เพราะทุกอย่างเล่นกีตาร์ต้องใช้มือซ้ายและมือขวาประกอบกันนะครับสำหรับในการเล่นที่เป็นปกติ นี่ครับก็ค่อยๆเล่นไปเสริมตัวเองไปเรื่อยๆครับ สู้ๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังหัดเล่นกีตาร์กันเพราะกีตาร์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเสมอครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์นะครับไว้เจอกันวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ